ขอขอบคุณตัวแทนจัดจำหน่ายจังหวัดชัยนาทค่ะ ร้านเฉลาการเกษตรค่ะ
ร้านเฉลาค่ะ อยู่ที่หมู่ 1 บ้านหนองตอดำ ตำบลเสือโฮก อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาทนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ของดินเดิม ดินเดิมนี่ค่ะ ที่มาจำหน่ายอยู่ที่ร้านเฉลา อันนี้ช่วยย่อยสลายฟางนะคะ แล้วก็ถ้ามันจะช่วยย่อยข้าวดีดได้ด้วย เพราะว่าที่กล้าพูดเคยใช้มากับตัวเองค่ะ แล้วก็จำหน่ายมารู้สึกจะมากกว่า 10 ปีอะเท่าที่ใช้มา แล้วก็ขายมาด้วยความมั่นใจ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีสารเคมี มันจะเป็นอินทรีย์และเอนไซม์ที่ย่อย มันเวลาเราใช้ก็จะปลอดภัยกับตัวเรานะคะ ใช้ก็ใช้ไม่ยากค่ะ ใช้ง่าย ๆ ถ้าเกิดว่าเราสะดวกยังไงก็ใช้ จะใช้ฉีดใช้หยดใช้สาดก็ได้ แล้วแต่ท่านถนัด เพราะว่าตัวนี้จะไปช่วยเรื่องหอยเชอรี่ หอยเชอรี่มันไม่ชอบความเป็นด่าง เพราะว่าใช้ตัวนี้มันเป็นด่าง มันเป็นกลางก็เลยหอยเชอรี่ก็ไม่ค่อยกวน หอยมันจะไปกัดปากหอยยางปากหอยหรือก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจแต่รู้ว่าหอยเชอรี่ไม่ค่อยมี ก็ใช้มานานแล้วดินก็จะดี เพราะว่าเวลาเราใช้ไปแล้ว ทุกคนจะเข้าใจว่าเอ๊ะดินมันนุ่ม แล้วก็มันจะนุ่มเหมือนที่เรากวนขนมเปียกปูนจะได้ไม่ได้ เวลาชักร่องอ่ะ แล้วก็มันก็จะเป็นร่องโดยที่ว่ามันที่ดินไม่ไหลย้อนกลับ มันออกเป็นร่องไปเลย เคยใช้แล้วก็เคยว่า เอ๊ะทำไม ก็ใช้ครั้งแรกก็คิดว่าเขาจะหลอกอะเนาะก็ใช้ด้วยตัวเอง เวลาย่ำเวลาหว่านแล้วเราคุยร่องก็จะเป็นร่องดี แล้วก็ดินก็จะเนียนนุ่ม ข้าวก็จะขึ้นสวย แล้วเมื่อก่อนใช้เองนะคะ ก็คิดว่าเขาจะหลอกก็ไม่เชื่อหรอกที่ก่อนที่จะมาขายก็ใช้เอง ก็สมัยก่อนไม่มีรถตี ก็ย่ำพอฟางจมแล้วก็ไปสาด ได้ 2-3 วันก็ไปย่ำใหม่ขี้เลนก็ขึ้น ก็คิดว่าเขาจะหลอกเนาะขนาดไถมันยังชักร่องไม่ลงเลย เราก็คิดว่าอุ้ยมันจะได้ผลไหมเนาะก็เหมือนว่ากลัวเขาหลอกอะ่ะ แต่ก็ลองทำด้วยตัวเอง ทีนี้เพราะว่าพอตีเสร็จ พอย่ำแล้วไปชักร่องแล้วก็ตกใจเลย เอ๊ะร่องมันทำไมเป็นร่อง ปกติเราไถนะว่าตรงไหนไถไม่เข้ามันก็จะกระเดิดมันจะชักไม่ลง แต่พอเราชักอันนี้ไปที่ใช้ดินเดิมไปย่อยสลายไปแล้วมันก็เป็นร่อง เวลาเราเปิดน้ำมันก็ไหลดีแล้วน้ำก็เรียบ ข้าวก็ขึ้นสวย ยิ่งใช้ทุกคราวยิ่งดีนะคะ เพราะว่ามันจะไปปรับ คนที่ลอกหน้าดินอ่ะ คนใดท่านใดที่ลอกหน้าดินได้ดินแบบ เอาหน้าดินไปหมดอ่ะ ควรใช้ เพราะใช้ย่อยสลายฟางแล้วเราจะเพิ่มหน้าดินขึ้นมา ดินก็จะเนียนนุ่ม แล้วก็ข้าวก็จะดี แต่เกิดถ้าเราไม่ใช้ดินมันก็จะ มันไม่มีปุ๋ยอะหน้าดินไม่มีเหลือ ก็เลย แนะนำให้ทุกคนใช้นะมีที่ร้านมีจำหน่ายร้านเฉลา ที่หมู่ 1บ้านหนองตาดำนะคะ ลูกค้าที่ใช้ประจำก็มาไกลๆหลายหมู่บ้าน หรือใช้แล้วก็บอกต่อ เขาก็ติดอกติดใจก็ใช้กันค่ะ ไม่พูดเยอะค่ะ
เจ็บคอใช่ไหมป้าอ้วน
เจ็บคอค่ะ
มาจัดกันได้เลยนะคะ ที่ร้านป้าอ้วนมี 10 ลิตร 5 ลิตร แล้วก็ 1 ลิตร 6 นะคะจ้ะ ขอบคุณค่ะ
สังเกตไหมสังเกตดินไหม
ค่ะ
ข้าวมันจะเขียวดี
แล้วสังเกตดินไหม
มันไอ้อย่างก็เราหว่านปุ๋ยไปนานแล้วมันหมดฤทธิ์ปุ๋ยมันไม่เหลือง
อ๋อหมดฤทธิ์ปุ๋ยไม่เหลือง
มันจะเขียว มันจะยังเขียวนวลตลอดไป
ค่ะ ยังไงลุงบอกต่อด้วยนะเขาจะได้ดีเหมือนลุง
นี่ แนะนำนะให้ใช้ทุกครั้งบางคนเขาบอกไม่ใช้ทุกครั้งกลัวหล่มแต่ว่าดินมันจะเละสังเกตดูนะมันจะไม่เหนียวติดอะไร
ค่ะ
มันไม่ย่ำไปมันจะเละเลย
มันจะเละ
มันไม่ร่วง
ดินมันร่วนซุย ขอบคุณนะคะ ให้เอง เจอพอดีไง เขานี่ก็ผัดเขาบอกเดี๋ยวจะมาบ่ายเขาจะมาเอาบอก
อ๋อ คนนี้ใช่ไหมคะที่ว่า
ไม่ใช่คน
อีกคนนึง
อ๋อมีอีกลายหนึ่งค่ะ
อ๋อ
เนี่ย
รับรองไม่ผิดหวังค่ะลุง
ถึงว่ามาโชคดีเลย
ค่ะ
ส่งปุ๊บได้ขายเลยนะคะป้าอ้วน
ได้แถมฟรีไปใช้อีกลิตรนึง
ได้แถมฟรีอีก
ดินเดิมไร่เดิมนาเดิม ผลผลิตเพิ่มเติม ดินเดิมทำให้ดินดี ผลิตผลออกมาปีนี้ ทุกคน happy ด้วยเอนไซม์ดินเดิม เพราะเรามีดินเดิม